คนเกิดปีหมูตั้งโจทย์ไว้เลยว้าวปีนี้เป็นปีของคุณ เติ้นมีโอกาสประสบความสำเร็จเฮ้ยเติ้นมังคุณมังยุ่งกี่ไม้แหววอดมัด ก็โทษทีถ้าเล่งตายนานๆทีเดี๋ยวต่อไปจะ ถ้าสนใจนะผมจะทำคลิป ออกเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดเหลืองเชงเบงเหมือนกันเดี๋ยวเล่งให้ฟังนิดนึงคนเกิดปีหมูมีโอกาสประสบความสำเร็จ อธิบายง่ายๆ ปีนี้ปีหมูเขาเปิด ขอกหมูมาหมูมันเหลนไป มันสามารถไปห้าได้ทุกปีไปรบกับเพื่อนได้ไหมปีเอินทุกครั้งผมไม่ใช่ปีของมันมันไปรบงูขอนเพราะมันโกรธกัน นะพอรบงูขอน มันมันมีโอกาสถ้าว่ามันค่อยๆเดินค่อยๆเดินมันสำเร็จ รบงูมันหนาแต่นี่มันแคบมัน มันแคบมันวิ่งดุดก้าตัวเองพลัดในคนเกิดปีหมูตายปีนี้บานเลยบานเพราะอะไรประมาท ขับรถให้ระวังหมูมันตายกันทองอืดไม่เลยจะบอกเลยไม่เป็นหมูยางนี่คือโจทย์เพราะฉะนั้นให้ระวังไว้ที่สุดในสี่ปีนี้ถ้าสนใจแต่ละปี ไปบอกเซรีอาร์ตที่จังหวัดตรังบอกโกแกผมจะทำให้ฟังกันในง่ายทองนะบอกไว้จดแต่บอกนิด เชงเบงตอนนี้โบบานเราเชงพิษกันไล่คน ไอ้แถนตีว่างนั่นนะแถนตีว่างไอ้เจียปีข้างล่างนั่นตีหนังที่โบเราเอาไปไหว้ก้องเม็ดเอาลงไอ้เม็ด สำหรับเตียหนังโบสู้ บางเองโกเจงมันไปจอลู ไหวปักโตบโรไม้บานสู้เป็นหลิดดวงเม็ดต่างบาน เพราะไปจอลูตรงนี้ ให้ระวังเหลืองเชงเบงวันหลังไปแลกคลิปเชงเบงก้องทางกรุงเทพป้อมทำไปอันหนึ่งเล่บายบาย เอาละวันนี้พบกันก็มีความสุขขอบคุณและขอบคุณเพื่อนนักเรียนจังยาทุกๆคน ทั้งรุ่นเก้ารุ่นสิบสองผมมันขอบคุณโกเก ที่ราจริงจิต รานเสรีอาร์ตเพื่อนกัน ไปตับเถียงทุกที่ พี่น้องไม่สนใจตัวผมแล้วครับแต่มีเพื่อนอย่างแต่พาไปกินโน่นกินนี่บายใจ พบเพื่อนแล้วบายใจ มีความสุขกันทุกคน โชคดีนะครับสวัสดีครับ